สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอห์นประจำวันที่ 20 พฤษภาคม พระธรรม 1 พงศาวดารบทที่ 10 11 12 และพระธรรมจอห์นบทที่ 6 ข้อที่ 45 ถึง 71 ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม 1 พงศาวดารบทที่ 10 ซาอูลและพระราชโอรสสิ้นพระชนม์คนฟิลิสเตียรบกับคนอิสราเอลและอิสราเอลก็หนีคนฟิลิสเตียล้มตายอยู่ที่บนภูเขากิลโบอาและคนฟิลิสเตียก็ไล่ทันซาอูลกับพวกราชโอรสและคนฟิลิสเตียก็ฆ่าโยนาธานอบินาดับมาลคีชูวาพวกราชโอรสของซาอูลเสียการรบหนักก็ประชิดซาอูลและพวกนักธนูก็มาพบพระองค์เข้าพระองค์ก็ทรงบาดเจ็บด้วยฝีมือของพวกนักธนูซาอูลรับสั่งคนถืออาวุธของพระองค์ว่าจงชักดาบออกแทงเราให้ทะลุมิฉะนั้นคนที่ไม่ได้เข้าสู่นัดเหล่านี้จะมาทำการทารุณต่อเราแต่ผู้ถืออาวุธไม่ยอมทำตามเพราะเขากลัวมากซาอูลจึงชักดาบออกทรงล้มทับดาบนั้นและเมื่อผู้ถืออาวุธเห็นว่าซาอูลสิ้นพระชนม์แล้วเขาก็ล้มทับดาบของเขาตายด้วยดังนั้นซาอูลก็สิ้นพระชนม์พร้อมกับราชโอรสทั้งสามของพระองค์และพระราชวงศ์ทั้งสิ้นของพระองค์ก็สิ้นพระชนม์ด้วยกันเมื่อคนอิสราเอลทั้งหมดผู้อยู่ในหุบเขาเห็นว่าพวกทหารหนีไปกับซาอูลกับพวกโอรสของพระองค์ก็สิ้นพระชนม์แล้วพวกเขาก็ทิ้งเมืองทั้งหลายของเขาและหลบหนีไปคนฟิลิสเตียก็เข้ามาอาศัยอยู่ในที่เหล่านั้นต่อมาวันรุ่งขึ้นเมื่อคนฟิลิสเตียมาปลดผ้าจากผู้ที่ถูกฆ่าพวกเขาพบพระศพซาอูลและราชโอรสทั้งสามอยู่บนภูเขากิลโบอาพวกเขาก็ถอดเครื่องทรงของพระองค์เอาพระเศียรและอาวุธของพระองค์ไปและส่งผู้สื่อสารไปทั่วดินแดนฟิลิสเตียให้นำข่าวดีไปยังพวกรูปเคารพของพวกเขาและประชาชนพวกเขาเอาเครื่องอาวุธของพระองค์ไปไว้ในวิหารของพระของพวกเขาและเอาพระเศียรของพระองค์มัดไว้ในวิหารของพระดาโกนแต่เมื่อชาวยาเบชกิเลอาดทั้งสิ้นได้ยินเรื่องทั้งหมดที่คนฟิลิสเตียทำแก่ซาอูลนักรบเก่งกล้าทุกคนก็ลุกขึ้นไปเชิญพระศพของซาอูลและศพเหล่าโอรสของพระองค์นำมายังที่ยาเบชและพวกเขาก็ฝังพระอัฐินั้นใต้ต้นโอ๊กในยาเบชและอดอาหาร7วันซาอูลจึงสิ้นพระชนม์ด้วยความไม่ซื่อสัตย์ของตัวเองพระองค์ไม่ซื่อสัตย์ต่อพระยาเวห์ในเรื่องที่พระองค์ไม่ได้ปฏิบัติตามพระบัญชาของพระยาเวห์และยังทรงแสวงหาคำทำนายจากคนทรงและไม่ได้แสวงหาพระยาเวห์พระยาเวห์จึงทรงประหารพระองค์เสียและทรงยกราชอาณาจักรให้แก่ดาวิดบุตรเจสซี1พงศาวดารบทที่11ตั้งดาวิดเป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอลและอิสราเอลทั้งสิ้นก็มารวมตัวกันเฝ้าดาวิดที่เมืองเฮโบรนทูลว่าข้าพระบาททั้งหลายเป็นกระดูกและเนื้อของฝ่าพระบาทในกาลก่อนแม้นเมื่อซาอูลทรงเป็นพระราชาฝ่าพระบาทก็ทรงนำอิสราเอลออกไปรบและกลับมาและพระยาเวห์พระเจ้าของฝ่าพระบาทตรัสกับฝ่าพระบาทว่าเจ้าจะเป็นผู้ดูแลอิสราเอลประชากรของเราอย่างผู้เลี้ยงแกะและจะเป็นเจ้าเหนืออิสราเอลประชากรของเราดังนั้นเมื่อพวกผู้ใหญ่ทั้งหมดของคนอิสราเอลมาเฝ้าพระราชาที่เมืองเฮโบรนดาวิดทรงทำพันธสัญญากับเขาทั้งหลายที่เมืองเฮโบรนเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์และเขาทั้งหลายก็เจิมตั้งดาวิดให้เป็นราชาเหนืออิสราเอลตามพระดำรัสของพระยาเวห์โดยซามูเอล ดาวิดยึดเมืองซีโยน ดาวิดและคนอิสราเอลทั้งสิ้นไปยังเยรูซาเล็มคือเยบุสที่นั่นคนเยบุสอาศัยอยู่ในดินแดนนั้น ชาวเมืองเยบุสบอกดาวิดว่าพระองค์จะเสด็จเข้ามาที่นี่ไม่ได้ อย่างไรก็ดีดาวิดทรงยึดป้อมซีโยนได้ ซึ่งก็คือนครดาวิด ดาวิดรับสั่งว่าผู้ที่โจมตีคนเยบุสก่อนจะได้เป็นหัวหน้าและผู้บังคับบัญชา และโยอาบบุตรของนางเสรุยายกขึ้นไปก่อน เขาจึงได้เป็นหัวหน้า และดาวิดประทับอยู่ในป้อมซีโยน เพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกว่านครดาวิด และพระองค์ทรงขยายเมืองให้กว้างออกไปตั้งแต่แนวกั้นดินไปยังส่วนที่อยู่โดยรอบ โยอาบก็ซ่อมส่วนที่เหลือของเมืองนั้น และดาวิดทรงจำเริญยิ่งยิ่งขึ้น เพราะว่าพระยาเวห์จอมทัพสถิตกับพระองค์ นักรบเก่งกล้าของดาวิด ต่อไปนี้เป็นพวกผู้นำในเหล่านักรบของดาวิดผู้สนับสนุนอย่างเข้มแข็งในราชอาณาจักรของพระองค์ด้วยกันกับอิสราเอลทั้งสิ้นในการตั้งพระองค์ให้เป็นพระราชาตามพระดำรัสของพระยาเวห์เกี่ยวกับอิสราเอล ต่อไปนี้จำนวนนักรบของดาวิดคือยาโชเอเบอัมบุตรฮักโมนีหัวหน้าของคนทั้งสามเขายกหอกของเขาสู้คน300คนและฆ่าเสียในคราวเดียวกัน คนที่ถัดจากเขาคือเอเลอาซาบุตรโดโตคนอาโหอา เขาเป็นหนึ่งในนักรบทั้ง3คนนั้นอยู่กับดาวิดที่ปัสดัมมินเมืองคนปัสดัมมิน เมื่อคนอิสราเอลชุมนุมกันทำสงครามที่นั่น มีที่ดินแปลงหนึ่งมีข้าวบาเร่เต็มไปหมด และคนทั้งหลายก็หนีจากพวกฟิลิสเตีย แต่เขากับดาวิดยืนหยัดท่ามกลางที่ดินนั้นที่ดินแปลงนั้นและป้องกันมันไว้ เขาทั้งสองได้ฆ่าคนพวกฟิลิสเตียเสียและพระยาเวห์ทรงช่วยพวกเขาทั้งสองด้วยชัยชนะอันยิ่งใหญ่3คนในพวกหัวหน้า30คนนั้นลงไปถึงสิกลากหาดาวิดที่ถ้ำอดุลลัม เมื่อคนฟิลิสเตียตั้งค่ายรบอยู่ที่หุบเขาเรฟาคราวนั้นดาวิดอยู่ในที่กำบังเข้มแข็งและที่ตั้งกองทหารของฟิลิสเตียอยู่ที่เบธเลเฮม ดาวิดตรัสด้วยความอาลัยว่าใครหนอจะนำน้ำจากบ่อที่ข้างประตูเมืองเบธเลเฮมมาให้เราดื่มได้ แล้วคนทั้งสามก็แหกค่ายของฟิลิสเตียเข้าไปและตักน้ำมาจากบ่อเบธเลเฮมที่ข้างประตูเมืองนำเอามาถวายดาวิดแต่ดาวิดไม่ทรงปรารถนาที่จะดื่มพระองค์ทรงเทน้ำนั้นถวายแด่พระยาเวห์ตรัสว่าขอพระเจ้าของข้าพระองค์ห้ามข้าที่จะทำอย่างนี้ที่จะดื่มโลหิตของคนเหล่านี้ผู้เสี่ยงชีวิตของพวกเขาเพราะพวกเขาเสี่ยงชีวิตเอาน้ำนี้มาพระองค์จึงไม่ปรารถนาที่จะดื่มนี่เป็นสิ่งที่นักรบทั้งสามได้ทำฝ่ายอบิชัยน้องชายของโยอาบเป็นหัวหน้าของ3คนนั้นท่านยกหอกของท่านสู้300คนและฆ่าเสียและได้รับชื่อเสียงดังนักรบ3คนนั้นเขามีเกียรติกว่าทั้ง3คนเป็น2เท่าจึงได้เป็นผู้นำของพวกเขาถึงแม้เขาไม่อยู่ใน3คนนั้นและเบไนยาบุตรเยโฮยาดาเป็นบุตรคนเก่งกล้าแห่งเมืองคับเชเอลเป็นผู้ทำการอย่างกล้าหาญหลายอย่างเขาฆ่า2ผู้นำของโมอับและเขาลงไปฆ่าสิงห์ที่อยู่ในบ่อในวันที่หิมะตกด้วยเขาฆ่าคนอียิปต์คนหนึ่งรูปร่างสูงใหญ่โตสูง2เมตรคนอียิปต์นั้นถือหอกเหมือนไม้ทอผ้าแต่เบไนยาถือไม้เท้าลงไปหาเขาและแย่งเอาหอกมาจากมือของคนอียิปต์และฆ่าเขาเสียด้วยหอกของเขาเองสิ่งเหล่านี้เบไนยาบุตรเยโฮยาดาได้ทำและมีชื่อเสียงเหมือนกับนักรบทั้ง3นั้นเขาเป็นคนที่มีเกียรติมากกว่า30คนนั้นแต่เขาไม่อยู่ใน3คนนั้นและดาวิดทรงตั้งเขา ให้อยู่เหนือองครักษ์ของพระองค์เหล่านักรบกล้าหาญคืออาซาเฮลน้องชายของโยอาบเฮลฮานันบุตรโดโดและคนเบธเลเฮมชัมมัดชับโมดชัมโมดคนฮาโรดเฮเลสคนเปโลนอิราบุตรอิเคตคนเทโคอาอาบีเยเซอร์คนอานาโทตสิเบไคคนหุชาอิไลคนอาโหอามหะไรคนเนโทฟาเฮเลสบุตรอาบานาคนเนโทฟาอิไทบุตรริไบแห่งเมืองกิเบอาคนของเบนจามินเบนายาคนปิราโรโทนหุไรคนแห่งลำธารกาอัชอาบิเอลคนอาร์บาอัสมาเวตคนบาฮูริมเอลียาบาคนชาอัลโบนบุตรของฮาเชมคนกิมโซโยนาธานบุตรชากีคนฮารานอาฮิอัมบุตรสาคาคนฮารานเอลีฟัลบุตรอูระเอเฟอร์คนเมคาราไทอาฮิยาคนเปโลนเอสโรนคนคาเมลนาอาไลบุตรเอสไบโยเอลน้องนาธานมิบฮาบุตรฮากรีเฮเลกคนอัมโมนนาฮาไรคนเบเอโรด ผู้ถืออาวุธของโยอาบบุตรนางเสรุยาอิราคนฮิตไรกาเรบคนฮิตไรอุริยาคนฮิตไทสาบาบุตรอัลไลอาดีนาบุตรชิชาคนรูเบนหัวหน้าคนหนึ่งของคนรูเบนและ30คนอยู่กับเขาฮานันบุตรมาอาคาโยชาฟัตคนมิดเนอุซียาคนอัชทาโรธซามาและเยอีเอลบุตรทั้งสองของโฮทามคนอาโรเอลเยดิยาเอลบุตรชิมรีและโยฮาน้องของเขาคนทิไซเอลีเอลคนมาฮาไวและคนเยริไบกับโยชาวิยาบุตรทั้งสองของเอลนาอัมและอัตมาคนโมอับเอลีเอลและโอเบดและยาอาซีเอลคนเมโซไบ1พงกษัตริย์บทที่12ผู้ช่วยของดาวิดที่ศิลาต่อไปนี้เป็นคนที่มาหาดาวิดที่ศิลาขณะที่เมื่อท่านถูกขับไล่ไปจากซาอูลที่พวกเขาเป็นเหล่านักรบผู้ช่วยในสงครามพวกเขาเป็นนักธนูและเหวี่ยงหินด้วยสลิงและยิงธนูได้ด้วยมือขวาหรือมือซ้ายเป็นคนเบนจามินญาติของซาอูลอาฮิเยเซอร์เป็นหัวหน้าถัดไปคือโยอาชบุตรของเชมาอาชาวกิเบอาและเยซีเอลกับเปเลตบุตรอัสมาเวตเปราคาและเยฮูชาวอานาโทตอิชมายาชาวกิเบโอนเป็นนักรบในพวก30คนนั้นและเป็นหัวหน้าเหนือ30คนนั้นเยเรมียาซีเอลโยฮานันโยซาบาดชาวเมืองเกเดราเอลูไซเยเรโมตเบอัลยาเชมาริยาเชฟาทิยาตระกูลฮารูฟเอลคานาอัสซีอาอาซาเลลโยเอเซอร์ยาโบเบอัมคนโคราและโยเอลากับเสบาติยาบุตรของเยโรฮัมชาวเกโดมีนักรบกล้าหาญพร้อมทำศึกสงครามจากคนกาดหนีไปหาดาวิดณที่กำบังเข้มแข็งในถิ่นทุรกันดารพวกเขาชำนาญโล่และหอกหน้าของพวกเขาเหมือนหน้าสิงห์และพวกเขารวดเร็วเหมือนละมั่งบนภูเขาเอเซอร์เป็นหัวหน้าโอบาดีที่2เอลีอับที่3มิช มัมนาที่ 4 เยริไมที่ 5 อัตไทที่ 6 เอลีเอลที่ 7 โยฮานันที่ 8 เอลซาบาดที่ 9 เยเรมีที่ 10 มักปัตไนที่ 11 คนเหล่านี้มาจากพวกของกาดเป็นผู้นำในกองทัพผู้น้อยก็เป็นนายร้อยผู้ใหญ่ก็เป็นนายพันผู้น้อยก็เป็นนายร้อยผู้ใหญ่ก็เป็นนายเหล่านี้เป็นคนที่ข้ามแม่น้ำจอร์แดนในเดือนแรกเมื่อน้ำท่วมฝั่งทั้งสิ้นและทำให้ทุกคนที่อยู่ณลุ่มแม่น้ำแตกหนีไปทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตกมีบางคนจากเผ่าเบนจามินและยูดาห์มาเฝ้าดาวิดที่กำบังเข้มแข็งดาวิดไปพบเขาและตรัสกับเขาว่าถ้าท่านทั้งหลายมาอย่างสันติเพื่อช่วยข้าพเจ้าจิตใจของข้าพเจ้าจะผูกพันกับท่านแต่เพื่อขายข้าพเจ้าให้แก่บรรดาศัตรูข้าพเจ้าทั้งที่ในมือของข้าพเจ้าไม่มีความผิดใดๆก็ขอให้พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเราทั้งหลายทอดพระเนตรและทรงพิพากษาและพระวิญญาณทรงสวมทับเหนืออามาสัยหัวหน้าของคนทั้ง30นั้นและเขาทูลว่าข้าแต่ดาวิดข้าพระบาททั้งหลายเป็นของฝ่าพระบาทข้าแต่บุตรเจสีข้าพระบาทอยู่กับฝ่าพระบาทสวัสดิภาพสวัสดิภาพจงฝ่าพระบาทและสวัสดิภาพจงมีแก่ผู้ช่วยของฝ่าพระบาทเพราะว่าพระเจ้าของฝ่าพระบาททรงช่วยฝ่าพระบาทและดาวิดทรงรับเขาทั้งหลายไว้และทรงตั้งให้เป็นพวกหัวหน้ากองปล้นบางคนจากเผ่ามนัสเสหลบไปเข้าฝ่ายดาวิดเมื่อพระองค์ยกมากับคนฟิลิสเตียเพื่อทำสงครามกับซาอูลแต่ดาวิดไม่ได้ช่วยคนฟิลิสเตียเพราะเจ้านายคนฟิลิสเตียหารือกันและส่งพระองค์กลับไปเสียบอกว่าเขาจะหลบหนีไปคืนดีกับซาอูลเจ้านายของเขาโดยเอาหัวของเราไปด้วยขณะเมื่อพระองค์ไปยังสิกลาดคนมนัสเสเหล่านี้หลบหนีไปเฝ้าพระองค์คืออักนาโยชาบาตเยดียาเอล มีคาเอล โยชาบาต เอลีฮู อัลเลไทบรรดาหัวหน้ากองพันเผ่ามนัสเสเขาทั้งหลายช่วยเหลือดาวิดต่อสู้พวกปล้นเพราะเขาทั้งหลายเป็นพวกนักรบกล้าหาญทั้งสิ้นและเป็นผู้บังคับบัญชาในกองทัพทุกๆวันมีคนมาเฝ้าฝ่ายดาวิดเพื่อจะช่วยเหลือพระองค์จนเป็นกองทัพใหญ่อย่างกองทัพพระเจ้ากองทัพของดาวิดที่เฮโบรนต่อไปนี้เป็นจำนวนทหารพร้อมรบมาหาดาวิดในเมืองเฮโบรนเพื่อจะคว่ำราชอาณาจักรของซาอูลให้กับพระองค์ตามพระดำรัสของพระยาเวห์คนยูดาห์ที่ถือโล่และหอกมี 6,800 คนเป็นทหารพร้อมรบคนจากซิเมโอนมีนักรบกล้าหาญพร้อมทำสงคราม 7,100 คนจากคนเลวี 4,600 คนโยฮาดาเป็นผู้นำของพงศ์พันธุ์อาโรนมีคนมากับท่าน 3,700 คนสาโดกนักรบกล้าหาญหนุ่มและคนจากตระกูลของเขาเองเป็นผู้บังคับบัญชา 22 คนจากคนเบนจามินญาติของซาอูล 3,000 คนซึ่งแต่ก่อนนี้จำนวนมากจงรักภักดีต่อราชวงศ์ซาอูลจากคนเอฟราอิม 28,000 คนเป็นนักรบกล้าหาญที่มีชื่อเสียงในตระกูลของเขาจากคนมนัสเสครึ่งเผ่า 18,000 คนผู้ซึ่งถูกระบุชื่อไว้ให้มาหาดาวิดเพื่อตั้งดาวิดเป็นกษัตริย์จากคนอิสราเอลผู้รู้เข้าใจกาละทรงทราบว่าอิสราเอลควรจะทำประการใดมีหัวหน้า200 คนและญาติทั้งหมดของพวกเขาที่อยู่ใต้บัญชาของเขาทั้งหลายจากคนเซบูลูนมี 50,000 คนที่เตรียมพร้อมรบในสงครามด้วยอาวุธสงครามทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือด้วยใจเดียวกันจากคนนัฟทาลีผู้บัญชาการ 1,000 คนซึ่งมีคนถือโล่และหอกมาด้วย 37,000 คนจากคนดานที่มีคนพร้อมทำสงคราม 28,600 คนจากคนอาเซอร์ 40,000 คนที่พร้อมออกรบในสงครามและจากฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนจากคนรูเบนคนกาดและคนมนัสเส ครึ่งเผ่ามี 120,000 คนพร้อมอาวุธสงครามทุกอย่างทหารทั้งสิ้นเหล่านี้พร้อมที่จะทำศึกมาอย่างที่เฮโบรนด้วยเจตนาเต็มเปี่ยมเพื่อตั้งดาวิดให้เป็นพระราชาเหนืออิสราเอลทั้งสิ้นในทำนองเดียวกันกับคนอิสราเอลที่เหลือก็เป็นใจเดียวกันที่จะตั้งดาวิดเป็นพระราชาเขาทั้งหลายอยู่ที่นั่นกับดาวิด3วันกินและดื่มเพราะว่าพวกพี่น้องของเขาได้เตรียมไว้ให้เขาทั้งหลายยิ่งกว่านั้นคนที่อยู่ใกล้เขาทั้งหลายจนถึงอิสคาเซบูลุนนัฟทาลีจัดอาหารบรรทุกลาอูฐล่อและวัวอาหารมากมายนำมาเป็นแป้งขนมมะเดื่อช่อลูกเกดเหล้าองุ่นน้ำมันวัวและแกะเพราะว่ามีความชื่นบานในอิสราเอลพันธสัญญาใหม่ยอห์นบทที่6ข้อที่45มีบันทึกในหมวดผู้เผยคำกล่าวของพระเจ้าว่าพระเจ้าจะสั่งสอนเขาทุกคนทุกคนที่ได้ยินและเรียนรู้จากพระบิดาก็มาหาเราไม่ใช่ว่ามีใครเคยเห็นพระบิดาเว้นแต่ผู้ที่จะมาจากพระเจ้าเท่านั้นที่ได้เห็นพระบิดาแล้วเราขอบอกความจริงกับท่านว่าผู้ที่เชื่อจึงมีชีวิตอันเป็นนิรันดร์เราคืออาหารแห่งชีวิตบรรพบุรุษของท่านได้กินมานาในถิ่นทุรกันดารและได้ตายไปนี่คืออาหารที่ลงมาจากสวรรค์คนที่กินก็จะไม่ตายเราคืออาหารที่มีชีวิตซึ่งลงมาจากสวรรค์ผู้ใดกินอาหารนี้ก็จะมีชีวิตอยู่ตลอดกาลและอาหารที่เราจะให้เพื่อชีวิตของโลกด้วยก็คือเลือดเนื้อของเราในยามนี้ชาวยิวเริ่มโต้เถียงกันว่าชายผู้นี้สามารถให้เลือดเนื้อเรากินได้อย่างไรพระเยซูจึงกล่าวกับเขาเหล่านั้นว่าเราขอบอกความจริงกับท่านว่าถ้าท่านไม่กินเนื้อและดื่มโลหิตของบุตรมนุษย์ท่านก็ไม่มีชีวิตในตัวท่านเองผู้ที่กินเนื้อและดื่มโลหิตของเราจะมีชีวิตอันเป็นนิรันดร์และเราจะให้ฟื้นคืนชีวิตในวันสุดท้ายเพราะว่าเนื้อของเราก็คืออาหารแท้เช่นเดียวกับโลหิตของเราที่เป็นของดื่มแท้ผู้ที่กินเนื้อและดื่มโลหิตของเราก็ดำรงอยู่ในเราและเราก็ดำรงอยู่ในผู้นั้นพระบิดาผู้ดำรงชีวิตได้ส่งเรามาและเราดำรงชีวิตก็เพราะพระบิดาดังนั้นผู้ที่กินเราจะมีชีวิตอยู่ได้ก็เพราะเรานี่คืออาหารที่ลงมาจากสวรรค์ไม่เหมือนอาหารที่บรรพบุรุษกินและตายไปผู้ที่กินอาหารนี้จะมีชีวิตอยู่ตลอดกาลพระองค์กล่าวถึงสิ่งเหล่านี้ขณะที่สั่งสอนในศาลาที่ประชุมที่เมืองคาเปอรนาอุมสาวกบางคนเลิกติดตามพระเยซูเมื่อสาวกจำนวนมากของพระองค์ได้ยินจึงพูดว่าถ้อยคำเหล่านี้ยากที่จะเข้าใจใครจะยอมรับได้แต่พระเยซูทราบดีว่าพวกสาวกแอบบ่นพึมพำกันในเรื่องนี้อยู่จึงกล่าวกับพวกเขาว่าสิ่งนี้เป็นเหตุให้เจ้าต้องลำบากใจหรือถ้าเจ้าเห็นบุตรมนุษย์ขึ้นไปยังที่ซึ่งท่านอยู่แต่ก่อนแล้วเจ้าจะว่าอย่างไรพระวิญญาณเป็นผู้ให้ชีวิตฝ่ายเนื้อหนังไม่ได้รับประโยชน์อันใดคำกล่าวที่เราบอกให้เจ้าฟังเป็นวิญญาณและชีวิตแต่พวกเจ้าบางคนก็ไม่เชื่อพระเยซูทราบแต่แรกแล้วว่ามีใครบ้างที่ไม่เชื่อและทราบดีว่าผู้ใดจะทรยศพระองค์พระองค์กล่าวว่าด้วยเหตุนี้เราจึงบอกเจ้าว่าไม่มีผู้ใดที่มาหาเราได้นอกจากพระบิดาจะโปรดให้ผู้นั้นมาด้วยเหตุนี้เองบรรดาสาวกจำนวนมากของพระองค์จึงได้ปลีกตัวออกไปและไม่ได้ติดตามพระองค์ต่อไปอีกพระเยซูจึงกล่าวกับสาวกทั้ง12ว่าเจ้าอยากจะจากเราไปด้วยหรือซีโมนเปโตรตอบว่าพระองค์ท่านเรา จะไปหาใครได้พระองค์มีคำกล่าวแห่งชีวิตอันเป็นนิรันดร์พวกเราเชื่อและทราบว่าพระองค์เป็นองค์บริสุทธิ์ของพระเจ้าพระเยซูตอบเขาว่าเราเองเป็นผู้เลือกพวกเจ้าทั้ง12ไม่ใช่หรือแต่ถึงอย่างนั้นคนหนึ่งในพวกเจ้าก็เป็นพญามารพระองค์หมายถึงยูดาสบุตรของซีโมนอิสคาริโอตเพราะเขาจะเป็นผู้ทรยศพระองค์และเป็นคนหนึ่งในสาวกทั้ง12จบการอ่านประจำวันที่ 20 พฤษภาคม Happy Birthday ครับลูก